สวัสดีจ้า เพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้แตนก็อยากจะมาเล่า ประวัติว่า เป็นหยังคือได้มาเฮ็ด YouTube ก็ อยากบอกว่า ก็มาแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะจ้ะ ถามว่าทำไมถึงทำ YouTube เพราะอะไร แรกๆนั่นคือแบบว่า แตนขาหักเนาะ เมื่อสามปีก่อนก็ อุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุกระดูกเอ่อ ข้อขาหัก ก็ต้องใส่เฝือก แตนก็อยู่บ้านซื่อๆ ก็ เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ ก็เลยเล่นโทรศัพท์ก็เลยเข้ามาใน YouTube อ่าแล้วบัดนี้ก็เฮาก็ตามธรรมดาเฮาก็เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปตลกมั่งคลิป เอ่อฟังเพลงมั่ง เอ่อทำกับข้าวมั่ง แล้วก็มีมื้อหนึ่งแตนเข้าไป ก็ไปเบิ่งเขาเก็บเห็ดเนาะ ก็เห็นน้องคนหนึ่ง ชื่อมิกิเนาะ น้องเขาอยู่เยอรมันเขาทำเขาทำคลิปแบบไปเก็บเห็ดเห็ดผึ้งหวานเห็ดดอกใหญ่ๆอ่ะ มันแตนก็เลยเออ เห็ดเมืองนอกมันคือดอกใหญ่แท้ แตนก็เลยเอ่อกดติดตามน้องเขา แล้วก็เวลาน้องเขาลงคลิปมาแตนก็เข้าไปเบิ่ง อ่าก็เบิ่ง มักแต่เป็นคนที่มักเบิ่งคลิปเก็บเห็ดมาก น้องลงคลิปใดแตนก็เบิ่ง เบิ่งตลอดแล้วมีมื้อหนึ่งน้องเขาเจ้าไลฟ์สดเนาะ แตนก็เข้าไป ไปให้กำลังใจน้องเขา เขาไลฟ์ซุมื้อแตนก็ไป จนเฮาแบบสนิทกันจ้ะสนิทกันว่าเออ เขาถามพี่แตนอยู่ไหนก็บอกเอออยู่เมืองไทยอยู่บางมดอะไรอะไรก็ทักทายกันเนาะพอสนิทกันน้องเขาก็ ตั้งให้เป็นแอดมิน ทั้งๆที่รู้ว่าแตนก็บ่รู้ดอกว่าคำว่าแอดมินมันคืออิหยัง แต่ก็เป็นให้น้องเขาเนาะ อ่าแล้วบัดนี้ พอพอเฮาเบิ่งไลฟ์สดหลายๆครั้งต่อหลายครั้งเฮาก็เริ่มเริ่มสนิทกับหมู่ หมู่ที่ทำ YouTube นำกันเนาะจ้ะเขาทำ YouTube เขาก็มาบอกว่าอ้าน้องแตน คือบ่เห็นลงรูป รูปไอ้โปรไฟล์เฮาเนี่ยคือบ่เห็นลงรูปบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ คนที่ถามนั่นก็คือพี่วัดจ้ะพี่วัดคนเฒ่าซิ่งเนาะ มันว่าลงรูปให้เบิ่งแหน่อ้ายบ่ทันได้เห็นหน้าบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ บัดนี้แตนก็เลยไปลง ก็เลยพยายามที่จะ ก็บ่เป็นเลยจะว่าเออเขาลงลงลงไอ้รูปเขาลงแบบใดก็บ่รู้จักก็ไปศึกษาใน YouTube เนาะเขาก็จะมีสอน แต่ก็เลยเออไปหา ก็ไปเบิ่งวิธีเขาลงรูปเออก็ลงก็ลงได้ พอลงได้แล้วอ่าพอมื้อหลังมา ก็มีหมู่เว้าอีกก็บอกว่า อันถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนำแหน่ อยากเบิ่งเขาว่างี้ แต่ก็เลยโอ้ เขาอัปคลิปลงจั่งใดน้ออัปคลิปลง YouTube ก็เลยว่า เออเราต้องมีคลิปมีคลิปแล้วเราก็ คือเก่าจ้ะแตนก็ไปเบิ่งใน YouTube เนาะว่าเขาเจ้ามีสอนเนาะว่าอัปคลิปลง YouTube เขาอัปลงแบบใด แตนก็ไปหัด ก็ไปเบิ่งเบิ่งแล้วอ๋อเบิ่งพอพอทำได้เนาะแต่ว่าเราบ่มีคลิปเออเราสิถ่ายคลิปหยังน้อ เอ่อก็เลยบ่ทันได้มีคลิปลง ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นี่ล่ะ น้องน้องสาวอยู่ไอ้อังกฤษ เขาส่งรูปหลานหลานน้อยมาให้เบิ่งเป็นเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะจ๊ะ ก็เลยว่าเออพอดีเลยเราได้คลิปนี้มาลงก็เลยบอกน้องว่าขอเอาคลิปหลานลงใน YouTube ได้ไหม น้องเขาก็บอกเออได้พี่ลงโลดบ่เป็นหยัง ก็เลยเอามาลงใน YouTube นั่นคือคลิปแรกที่แตนอัพคลิปลงใน YouTube เป็นคลิปของหลานสาว น้องแอลลี่จ้ะ ตั้งแต่นั้นมาแตนก็เลยอ่าได้ลงได้ลงคลิป ก็ลงคลิปมาเรื่อยๆน้องน้องสาวเขาก็ ก็ส่งคลิปมาให้ ลงมาให้เนาะ ก็ลงไปประมาณสามคลิป คลิปหลานสามคลิป บัดนี้พอมามื้อหนึ่ง วันอาทิตย์ เอ่อพี่สาวเขาตำส้มตำเนาะ ก็เลยคิดว่าเออ เราน่าจะเอาถ่ายคลิปหัดถ่ายคลิป แล้วก็เอาไปลง YouTube ให้ให้หมู่หมู่เบิ่งเนาะ เออก็เลยไปถ่าย ก็นั่งกินส้มตำกัน สี่ห้าคนอ่านั่งกินส้มตำกันแตนก็ถ่ายคลิปนั่นคือคลิปแรกที่แตนถ่ายเอง เฮ็ดเองทุกอย่าง แต่ก็ยังเป็นมือใหม่เนาะภาพก็ออกมาก็บ่สวยปานใดเนาะจ้ะ พออัปคลิปกินส้มตำลง YouTube การตอบรับจากเพื่อนๆน่ะ ตอนนั้นยอดวิวร้อยกว่า ซึ่งมันเยอะมากสำหรับ เราตอนนั้นเนาะจ้ะ ทำให้เรามีความสุขและสนุกในการทำคลิป แต่ก็เลยมองหา คลิปที่จะเอามาลงเรื่อยๆ แต่เป็นคนที่ชอบฟังเพลง ชอบเบิ่งคอนเสิร์ตหม้องใดมีแบบว่าเอ่อฟรีคอนเสิร์ตจั่งซี้จ้ะ ก็ไปเบิ่งไปเบิ่งตลอด มักฟังมักแบบม่วนมักเบิ่งคอนเสิร์ตจั่งซี้นะ ก็ไปตลอดจ้ะ แล้วทีนี้แต่ก็เลยมีความคิดว่า เออ เราก็มักฟังเพลง เราหาเพลงมาลงดีกว่า ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้แตนก็เลยเริ่มที่จะหาจะหาเพลงแล้วก็มาใส่รูป ใส่รูปใส่เพลงหยังลงไป เรามักเพลงใดเราก็เอาลงไป โดยที่โดยที่เราบ่รู้ว่าเพลงใดติดลิขสิทธิ์หรือบ่ติด เราก็ลงลงซุมื้อจ้ะ ลงมื้อเว้นมื้อ ลงซุมื้อเป็นเพลงที่เรามักนำเนาะ ถ้าเพลงใดที่มันติดจั่งซี้เราก็เอ่อลบออก แล้วก็หาเพลงใหม่มาลง เฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆจ้ะ ลูกทุ่งบ้าง สตริงบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป พอลงเพลงได้ประมาณหกสิบกว่าเพลงก็เปลี่ยนมาลงคลิปทำกับข้าว บอกไว้ก่อนเด้อจ้ะ แตนเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง แต่ก็พอทำได้เนาะ สาเหตุที่เปลี่ยนมาทำกับข้าวนี่เพราะว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ คือว่ามัน มันหาเพลงยากจ้ะ เวลาเอาลงไป พอเราอัปคลิปลงไปจั่งซี้ เออ ลิขสิทธิ์ก็เตือนมาจั่งซี้นะ ก็เลยมีความคิดว่า เออ เราลอง เราลองเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ จากการ อ่า ลงเพลง เรามาเปลี่ยนเป็นทำกับข้าวดีกว่าเนาะ มันจะได้ปลอดภัย ตั้งแต่นั้นมาแตนก็ทำกับข้าวเนาะ แล้วก็มีสับเปลี่ยนกันมั่งกับ เอ่อ คลิปไปไปเที่ยวพาเที่ยวชมวัดเนาะ พากิน พาพากินพาเลาะไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะจ้ะ สลับสับเปลี่ยนกันไป โดยที่บ่มีคอนเทนต์อิหยังเลย คือเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนั้นซับแตนก็ได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่า ก็เลยมีความคิดว่าเราต้องทำจริงๆจังๆแล้วแหละ จากการที่บ่เคยคิดที่จะทำ YouTube จากนั้นก็เริ่มที่จะหาเพื่อน เริ่มที่จะไลฟ์สด แต่อุปสรรคก็เกิดขึ้น